เอาเรื่องที่เราต้องเผชิญกันทั่วโลกก่อนนะคะสถาบันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโคเปอร์นิคัสของสหภาพยุโรปเนี่ยก็ได้รายงานแล้วนะคะยืนยันว่าจากข้อมูลมกราถึงพฤศจิกายนเนี่ยยืนยันแล้วว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาด้วยอุณหภูมิ ที่สูงขึ้น หนึ่งจุดหกสอง องศานะคะโดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คาดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยสูงเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสก่อนช่วงอุตสาหกรรมนะคะซึ่งถือว่าทำลายสถิติเดิมของปีที่แล้วปีที่แล้วเราก็ว่าร้อนที่สุดแล้วแต่ประเด็นก็คือมันจะร้อนมากกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านซึ่งคาดการณ์ไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนผ่านของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันจะยาวนานแค่ไหนนะคะซึ่งทาง นักวิจัยด้านสภาพอากาศของโคเปอร์นิคัสเนี่ยก็บอกว่าอุณหภูมิของโลกเราเนี่ยอยู่ในระดับใกล้สูงสุดเป็นประวัติการณ์และมีแนวโน้มจะคงอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยนะคะซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะเย็นกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เล็กน้อยแต่หากเกิดปรากฏการณ์ลานีญาขึ้นอีกเนี่ยอุณหภูมิจะไม่อยู่ในสภาวะปกติก็จะต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงคลื่นความร้อนที่เป็นอันตรายภัยแล้งไฟป่าแล้วก็พายุหมุนเหตุร้อนด้วยนะคะทีนี้อันนี้เป็นปัจจัยนอกประเทศที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกันนะคะแต่ว่าปัจจัยในประเทศนี้สิคุณธนัทคะ
อืม
เรียนเล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสารคดี By Now ของ Netflix เนี่ยมีตอนหนึ่งมีนักวิจัยเขาเรียกว่าเป็น เอ่อเจมส์บอนด์ด้านการเอ่อตามหาขยะ ขยะอันตรายแล้วกันนะคะเขาเนี่ยเอา จี พี เอส เนี่ยใส่ในพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่คนยุโรปเนี่ยบอกว่าจะเอาไปรีไซเคิลที่เยอรมนีนะคะก็คนก็ส่งไปรีไซเคิลเขาส่งติด จี พี เอส สี่ร้อย เครื่องปรากฏว่าแทนที่มันจะอยู่ในยุโรปเนี่ยมันออกมาทางท่าเรือแอนต์เวิร์ปที่เบลเยียมแล้วก็มาที่ประเทศไทยค่ะ น่าตกใจมากเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณข่าวสามมิตินะคะ
อืม
คุณมนตรีอุดมพงษ์เนี่ยเขาไปตามเรื่องนี้นะคะแล้วก็บอกว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมกำลังตรวจสอบ โรงงานหลายแห่งนะคะตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่พบว่าทำผิดพรบโรงงานและพรบวัตถุอันตรายชัดเจนแล้วก็ไปพบนะคะไม่ว่าจะที่ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะคะบริษัท ที แอนด์ ที แล้วก็กรมควบคุมมลพิษกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็เข้าไปตรวจพบเพราะว่าชาวบ้านบ่นก่อนว่ามีน้ำปนเปื้อนสารเคมีไหลแล้วเชื่อไหมคะพอเข้าไปในโรงงานเนี่ยคืออธิบายไม่ได้ว่าของพวกนี้มันมาจากไหนนึกถึง จอคอมพิวเตอร์หรือว่า ซี พี ยู หรืออะไรที่ คือบางอันเป็นอันใหม่นะคะบางอันเป็นมือสองแต่อันใหม่เหมือนกับ
อืมอืม
คุณภาพตกเกรดอะค่ะ
ครับ
เต็มเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีที่ผลิตในไทยเลยแล้วก็อธิบายไม่ได้ว่ามาจากไหนบริษัท ที เอ็น ที Waste Management ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีก็กำลังถูกตรวจค้นเช่นเดียวกันนะคะคือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีรายงานว่าทิศทางของขยะพิษเหล่านี้เนี่ยมาที่ประเทศไทยค่ะ